กราบเท้ากราบส้นตีนเอ้ยมันแม่นกราบตีนกราบน้องเท้าหยังพ่ออีพ่ออีแม่ทั้งหลายมื้อนี้ข่อยGURITARบ่ มื้อนี้ข่อยสิมาเล่น ข่อยสิไปเล่น CC เบิ่งนี้สิโดนเขาตบยับบ่ ข่อยพร้อมแล้ว หรือเดี๋ยวอีข่อยสิไปปั่นประสาทเขาเบิ่งนี้เขาสิหัวร้อนเขาสิด่าข่อยบ่ คันพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น เล่นเด้ Let's go โอ้ยเว้าก็บ่ชัดเว้ยห่วย อ้ายขอหมอลำหน่อยอ้าย เว้ยมันคือเงียบใช่ปะมันเป็นใบบอกว่าซุ่มนี่ ซุ่มนี่มันเป็นใบบ่ สองหนึ่งมา มา กูได้เป็น อ้ายขอหมอลำหน่อยอ้าย เบอร์สองมึงสิลงไหนมึงก็ลง เบอร์หนึ่งเอ้า มึงโยนกันไปโยนกันมาเดี๋ยวกูพาลงแม่งตรงนี้โลด กูสิพาลงตรงไหนดีวะนี่ เดี๋ยวกูอีลงแม่น้ำโลดบ่เอาบ่ โอ้มื้อนี้ สามเหลี่ยมทองคำเว้ยมื้อนี้เอ้าคือบ่ลงวะ สิรอหยังสู สิรอพอมึงตัดริบบิ้นบ่เอ้ยบ่แม่นละ ลงแล้วเอ้าคือบ่ไปโอ้ย มึงไปไสนะ ซุมเจ้าเป็นใบ้บ่นี่บ่ตอบข่อยเด้ โอ้ มันลงไงบ่ลงลงมันมีคนเว้ย เป็นบ้าบ่เอ้า เป็นสิบเนาะ เอ้าบ่ทันได้ลงเลยเห็นบ่ มากับซุมนี่จิบหายเลย เบิ่งดิมีคนบ่นี่ โดนตบเนี่ยกูว่านี่คอยเบิ่ง เอ้า โอ้บ่ปลอดภัย เอา เบิ่งดิเบิ่งดิเอาเรียบร้อยเรียบโอ้โห มันก็ร้อนโพมาแท้วะ โอ้โห บักโอ้ยบักปอบเอ้ยเรียบร้อยกูว่าเนี่ยเบิร์ตตี้ จบภายใน2 นาทีเลย2 นาที ซุ่มบักใบบักเป็นใบเอาบ่ยิงเอา ตายกูว่าเนี่ยคอยเบิ่งคอยเบิ่ง เรียบร้อยกูว่าเนี่ยโดนเขาลอยเนี่ยกูว่าแล้วโอ้ โง่ใช่วะ บักปึกกูว่า